เรียบร้อย แม่งไหวนักมวยเลย
แม่งเอ้ยไม่เหมือนอยู่บ้านเลยมึง
เออ
นี่มันการแสดงชัดๆเลยเนี่ยนะนะครับก็อยากได้รองเท้าเตะบอลนะฮะครับผมไม่มีอะไรคือเขาจะร้องเพลงแต่ละครั้งก็จะมีจุดหมายครั้งที่แล้วซื้อโต๊ะปิงปองไปแล้วนะฮะคราวนี้รองเท้าเตะบอลขาดแล้วพรุ่งนี้ให้ผมพาไปซื้อนะครับแล้วก็ก็เลยร้องเพลงนะฮะร้องกี่เพลงครับวันนี้
อ๋อ อ๋อ
สองเพลงนะครับสองเพลงจะจะทนทนฟังหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนนะฮะ
สองเพลง
อย่าเอาฟันอย่าเอาฟันไปเฉาะท่านผู้ชมเขานะ
ร้อง เอาฟังเพลงจากน้องเกรซนะฮะ หาเงินซื้อรองเท้า สาวหน้าฝน
สาวเอ้ยแม่สาวสมัยใหม่ แต่งตัวแล้วจะไปไหนกันนะเธอ ดูสิเออสวยดี
ชะชะชะ
สงสัยว่าจะไปหาแฟน ยิ้มเป็นออกมาคอยแท็กซี่ เขียนคิ้วเขียนโบ เขียวน้องลงลาแต้มไฟเม็ดงามระหว่างคิ้วก็พอดี
โยกโยกเตะ
เฮ้ยมันต้องโยกด้วยนะเว้ยเหยิน
อ่ะเฮ้ยใครวะเนี่ยลูกใครวะ
รถไม่ผ่าน
ไม่ใช่ลูกอันนี้เหลน
เหลนนะ
ฟ้าเลยจอดเลยหยิบกระจกออกมาดูโทเอ่ยคิ้วฟู
อ๋อมาผ่านหน่อยผ่านหน้ากล้องหน่อย
ชักจะต่ำลงทุกท
ไอ้เหี้ยโตกูทำไมเด็กเยอะจังวะ
ี แงนมองดูฟ้าแล้วมันทำท่าไม่ค่อยดี เมฆฝนลำบนพัดมา
เอ้า
เอาละวะ เอาละสิเปียกแน่แล้วเราคราวนี้จะทำตัวยังไง คอยคอยไป รถไม่มาก็สักทีคอยรถตุ๊กตุ๊กหรือไม่ก็ไม่เห็นมี กลับบ้าน ไม่ทันตัวของผ่านทุกทีแงนมองดูฟ้าแล้วแม่ก็ทำหน้านิ่ววิ่งหนีตุ๊กปลิวเพราะคนคิ้วจะไม่มี
ขอบคุณนะครับนะที่มีรางวัลน้ำใจกับพวงมาลัยให้กับหัวหน้าของผมนะครับนะ เออพ่อพ่อเก็บแต่เงินสดนะลูกพวงมาลัยถือเองนะลูกนะ
อ้าวอ้าวอ่ะด้านซ้ายด้านซ้าย
สาวเอ้ยแม่สาวสมัยใหม่ แต่งตัวแล้วจะไปไหนกันนะเธอ ดูสิเออสวยดี
ยังไม่ได้พากกันเลยนะครับนะ
สงสัยว่าจะไปหาแฟน
อ่ะด้านขวาด้านขวา
ออกมาคอยแท็กซี่ เขียนคิ้วเขียนโบเขียวน้องลงลาแต้มไฟเม็ดงามระหว่างคิ้วก็พอด
อ่ะด้านซ้ายสีตังค์อยู่ด้านซ้าย
เดี๋ยวรอป้าตากับคุณย่าจากดำเนินนะครับนะ
พุ่งเลย
มองดูฟ้าแล้วมันทำท่าไม่ค่อยดี เมฆฝนเริ่มบนพัดมา เอาละวะ เอาละสิเปียกแน่แล้วเราคราวนี้ำ
ว่า เมฆฝนลมบนพัดมาอ้าว
เอ้า
เอาละวะ เอาละสิเปียกแน่แล้วเราคราวนี้จะทำก็ยังไง คอยคอยไป รถไม่มาก็สักทีคอยรถสองตุ๊กแล้วมันก็ไม่ตกอีกที
สองตุ๊กพ่อเนี่ยตุ๊กตุ๊ก
ชะชะชะ
บ้านไม่ทันรั้วคงขวางทุกทีแงนมองดูฟ้าแล้วแม่ก็ทำไง
เอาคุณย่าลำด้วยคุณย่าเอ้า
วิ่งหนี เร็วกว่าฝนคิดจะไม่มี
ขอบคุณมากครับขอบคุณป้าตาขอบคุณคุณย่าจากดำเนินสะดวกด้วยขอบคุณนะครับแฟนคลับน้องเกรซด้วย